มันลำบากขนาดไหน
เอาตะกี้นี่
ตัดเชือกอ่ะ
เอามีดมีดมีดตะกี้ตะกี้ทดสอบความแข็งแกร่งเร็ว
นี่แหละ
ทดสอบเพื่อ
ของเราเหลืออีกด่านเดียวนะลูกอีกด่านเดียว
เอาโอ้เยอะเลย
ได้อบรมแล้ว
ตามจริงได้มันหนูน่ารักกันนะเชือกเส้นเดียวนะที่ไต่ไปไปนะเจ็บ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับลูกเสือทุกท่าน
ลาวเอา
เอาเลยตรงกลางเลย
ขณะนี้ใกล้ถึงจุดสุดยอดแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้สุดยอดครับผมทำให้สุดยอดเร็ว
ตีลังกาต้องลง
ปีก่อนสุดยอดก่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแล้วนะอย่าไปสักที
ไม่
มาเตอร์เตอร์เอียงเองอ่ะอย่าเอียง
นี่พี่จะมองนั่นหรือไม่
เดี๋ยวเล่นมาเลยได้เนี่ยเดียว
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่สะพานไต่เชือกแล้วและขณะนี้ผู้ประกบวัชราภรณ์กำลังไต่เชือกง่ายมากเลยค่ะชิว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 เดินไปบน ลงว้าว ลงมาไม่ได้ไหน พี่เอเร็วพี่เอ เฮ้ยเอ๋ไม่ใช่ใจมัน น้องลอกปีมาแล้วเว้ย
เอาเดินแล้วไปกันนั่น อันนี้เด็กตกน้ำเยอะนะ
ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะ
ความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
เอ๋แน่ไหมน้องแน่ไหม
เออเออ
ที่ไม่คนที่นี้
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมาไปเลยตุ๊ดตุ๊ด
กระเทยหรือเปล่าครูเอ๋
เลยที่เชี่ยวเชี่ยวติดติดของมันเลย เอ้ย
เยอะเยอะ
ไม่มา อะไรวะ
เล่นกันเองเลย น้ำ น้ำสองเม็ดเลืออยู่อัน จมมาถึงหาไม่เจอ แล้วมง โดดเสียเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องได้แย่เอ๋มันนี่สู้ๆเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ดูกูลักกี้ลักกี้ไหมอ่ะ
เฮ้ยมาไม่เข้าใจนะ มาไม่เข้าใจนะ
พูดหน่อยพูดหน่อยอาจารย์เอพูดหน่อย
พูดมือมือยังสั่นอยู่นี่
พี่เอสู้สู้พี่เอสู้สู้ยอมไหมยอมไหม
ไม่ยอมไม่ยอม
เอ
เฮ
อ้
ย
ถ้ายอมหล่นน้ำไปเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเล่เดี๋ยวเล่พรุ่งนี้เตรียม
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์แก
ทำไมทำไมไม่มีเอฟเฟกต์เลยอ่ะ
ไปเยอะแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
กำลังตั้งสมาธิอยู่ติดเรื่องสถาบันไม่ได้ไม่ได้พี่น้องมันจะไปจุดไฟแม็กของพี่แล้วเมื่อกี้ติดน้องมาแล้วพี่ น้องที่มันกระโปรง กระโปรงกับเผือกนี่มันแข็งโป๊กมาเนี่ยเฮ้ยตอนที่ไปเข้าค่ายคอยเนตรนารีบอกก็นุ่งกระโปรงนะ เขียวเขียวมันพี่นุช เออพี่ฟ้ามันไม่เหลวเลย อายุตอนนั้นมันคิดว่า
มันพลิกกันแล้วอันนี้นะ คุณร้องยังไงตอนนี้
กระจอกมากเลยอ่ะใช่ไหมพูดเลยหน่อยสิ
จะตายยัง เอออีกนิดนึงก็อย่างนี้นะอย่าลืมนะ
อีกทีครับอีกทีครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทีพี่นุชอีกที
เอาไม่ได้เดียวไม่หลัง
อีกทีครับ
เอาได้เดียวได้เดียว
เริ่มแต่เดี๋ยวเริ่มแต่เดี๋ยวเริ่มแต่เดี๋ยวเริ่ม
เอาได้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 เลยอย่ามากอย่ามาก
พี่ปิ๊กบอกพี่ปิ๊ก พี่ปิ๊กไปดูทับน้อง โอ้มันหลังพันมามันหลังพันมาโอ้
งูงู
พี่เบ๊
สมพงษ์
พี่เบ๊
งู
พี่เบ๊
งูงูงู
ยังเลยมาเดียว
พร้อมยัง
พร้อม
มาจากการท้าทายครับและแล้วก็ทำได้สำเร็จว่าไม่ได้ซื้อวุฒิมาเออ ร้อยร้อยร้อยเอา